รัฐไกรศีลครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สุขภาพไม่ค่อยเต็มร้อยกันนะฮะ ก็เรื่องเคล็ดลับต่างๆ ไม่คุยละ เพราะว่าผมว่าพี่ฟ้าน่าจะ fulfill ให้เต็มที่ ทั้งหมดอยู่ที่นั่นแหละครับ ง่ายมาก แล้วปีนี้พี่ฟ้าก็คงจะเข้ามาช่วยในการตัดสินมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเชิญพี่ฟ้าเข้าในกลุ่มด้วยนะครับ ตอนนี้น้องๆ เจ็ดสิบเจ็ด คนมีกลุ่มเรียบร้อยนะครับ ทริคเป็นอย่างที่พี่ฟ้าพูดครับนะฮะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนอกจากว่า เดี๋ยวก่อนจบจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอาเรื่องของการทำมาหากินก่อนละกัน เราเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้แล้วการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ถึงแม้เราจะไม่อยู่ด้วยกันนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนหน้า เดือนกุมภาพันธ์ แต่ว่าตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไป ผมมั่นใจว่าน้องทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนจะต้องฝึกฝนความเป็นคนในโซเชียล พี่ฟ้าบอกไปแล้วนะครับว่าเราต้องไปอยู่บนแพลตฟอร์มไหนบ้าง ไม่อยากพูดซ้ำนะครับ เพราะมันดีที่สุดแล้ว แต่หลายๆคนยังไม่ทำ และหลายๆคนทำ แต่ยังไม่ได้มีวิญญาณ ได้แค่ทำ ทำไปก่อน มากี่ครั้ง พี่เจอ แปด คน เก้า คน สิบ คน คนดู สิบสอง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ จนร้อย บอกเลยว่า แรงดึงดูดเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าดูแล้วเบื่อ พี่ก็หนี
อืม
แน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้ต้องยอมรับว่าคนดูโซเชียลอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ถดถอย
อืม
นะฮะ พูดได้เลยว่าถดถอยจากปีก่อนๆที่ผ่านมา ทั้งๆที่โซเชียลกำลัง improvement แนวขาขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย หลายๆคนดูเหมือนไม่ได้ตามแนว ไม่ได้ตามเทรนด์ เพราะฉะนั้นไปแก้ปัญหาตัวเอง ทำอะไรก็ได้ เราไม่มีข้อจำกัดนะฮะ ทำอะไรก็ได้ ได้ทุกอย่าง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าคิดว่าคนดูไม่มีชีวิต คนดูคือเพื่อนเราที่มีชีวิตจริงๆทุกคนนะฮะ เราถอดวิญญาณออกมาอยู่กับเขา คุยกับเขา ขอเขา คนดูน้อย แปดคนเนี่ย ผมขอคนละสองแชร์ได้ไหมครับ ขอแค่คนละสองแชร์ ฝากกดติดตามผมด้วยขอคนละสองแชร์ ผมอยากมีคนดูขึ้นสักสิบห้าคน
อืม
ขอเขาดีๆ พลังเราต้องมี พลังเราต้องไม่ตกนะครับ ขอคุยเรื่อง TikTok นิดเดียวแล้วเดี๋ยวไปเรื่องนี้เลย จริงๆแล้ว TikTok เนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ที่เขามีชีวิต ทุกอย่างที่เราพูดกับเขา เขาเข้าใจหมด
อืม
ด่าเขาเดี๋ยวคนดูก็ลง
อืม
ไม่พอใจเขาชมเขาไป
อืม
นะฮะ ชมเขาไป ชมว่า TikTok ดี ช่วยเปิดการมองเห็น I love TikTok นะ อะไรเงี้ย สิ่งสำคัญคือต้อง positive thinking กับ TikTok ตลอด
อืม
ต้อง believe ต้องเชื่อ อย่างต่อไปห้ามทำผิดกฎเด็ดขาด
อืม
ไม่ว่าจะเผลอหรืออะไรใดๆ ถ้าเผลอขอโทษเขาด้วย และต้องไม่ให้เกิดซ้ำแล้วเขาจะเป็น เอ ไอ ที่จำว่าคุณพูดหยาบ มันก็จะติดคำว่าหยาบ จะขึ้นเตือนตลอดเวลานะครับสำคัญคือคุณจะต้อง concern คนดูและ concern สินค้า TikTok ไม่ชอบคนขึ้นมาเราเล่น จะขายถ้าติดตะกร้าคือตั้งใจขาย คุยสินค้าคุยคนดู close sale นะฮะจำกัดเวลาจำกัดจำนวน เป็นเทคนิคทางการตลาดที่เขาชอบมาก เช่นเรามีทั้งหมดแค่ร้อยชุดนะครับวันนี้อะไรอย่างเงี้ยจำกัดจำนวนจำกัดเวลาอ่ะหนูให้ห้านาที เดี๋ยวหนูเปลี่ยนสินค้าแล้วไม่มาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นเทคนิคแบบนั้น ทุกคนมีชีวิตหมด TikTok มีชีวิตจริง คนดูมีชีวิตจริง เราก็ต้องเป็นชีวิตจริงด้วยนะครับกฎกติกาที่ห้ามพูดคือต้องห้ามเด็ดขาด ของต้องมีอยู่นะครับ ความสนใจของเราเนี่ยมันเหมือนเราสอบอะครับ ถ้าเราสนใจข้อสอบ เราสนใจที่จะตอบ เราก็สอบผ่านทุกครั้ง แต่ถ้าเราผมเห็นรุ่นพี่ก็เหมือนกัน วางสินค้า แล้วก็มัวแต่กินข้าวคุยกับเพื่อนนอกจอ อะไรไม่รู้เละเทะ คนดูจาก popular เคยสี่ห้าพันก็เหลือสามร้อยเพราะมันจะจากเราไปวันละยี่สิบสามสิบร้อยสองร้อยมันไป ไม่จีรังนะครับนะฮะโซเชียลเน็ตเวิร์กถ้าคุณไม่อยู่กับมันแบบจริงจังไม่จีรังแน่นอน ต้องอดทนทุกคนเห็นผมขายของไหม ผมก็อดทนเมื่อคืนนี้ เมื่อวานเหนื่อยมาก แต่ก็เป็นวันที่ต้องรักษาทั้งเการักษาทั้งไข้หวัดที่ติดงอมแงมมาตลอดเวลา เมื่อวานนี้ผม story ใน Instagram แล้ว ผมได้เท่าไหร่ ดูซิในนี้ใครตอบถูกยกมืออ่ะล้านสี่ก็ยังเก่งนะยังถือว่าติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กผม เมื่อวานก็ขายได้ล้านสี่ผมพยายามจะ remain ที่หนึ่งล้านให้ได้ถ้าสุขภาพดีนะฮะนี่ขนาดไลฟ์ที่บ้านนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเรา challenge กับคนดูเราอยู่กับเขา เวลาที่ดีที่สุดคือเวลาประมาณสองชั่วโมงต้องอยู่ให้ได้สองชั่วโมง up นี่จะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้ว ไม่มีหรอกครับที่เราปลูกปั้งต้นกล้าแล้วเราจะได้กินไม่มีทาง รู้ไหมบางทีคนดูขึ้นไปถึงพันแปดสองพันอันนี้ของผมนะ อยู่ๆลดลงมาฮวบฮวบฮวบเหลือห้าร้อยลดเลยนะครับ ลดเป็นลำดับเลย TikTok มันจะเหมือนผีหลอก ถ้าจะลดมันจะลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนชวนกันออกไป เฮ้ยมึงออกเถอะกูไม่ชอบดูมัน มึงออกกูก็ออก มึงออกกูก็ออก จนเหลือสี่ร้อยต้องอดทนครับ แต่ถ้าอดทนไม่ไหวให้ปิดเลย แล้วเปิดใหม่ทันที อีกสักห้าวินับหนึ่งสองสามสี่ห้าเปิดใหม่ครับนะฮะเผื่อมันจะเปลี่ยน เอ ไอ นะครับ มันมีวิธีง่ายๆ แต่ถ้าใช้ความอดทน ใช้เสียงประหลาดเข้ามาช่วยนะฮะใช้อะไรต่างๆ ใช้กระดิ่งก้องแกงก้องแกงนิดหน่อย บางทีมันฟื้น สี่ร้อย อยู่พักหนึ่ง ห้าร้อย หกร้อย เมื่อวานผมลองดู กลับมาเป็น สองพันสองร้อย อีก และพอเมื่อแตะพันห้าขึ้นไปผมขายกระจายเลย ผมรีบดันเลย แล้วผมชมมันด้วย เห็นไหม TikTok เขาเปิดการมองเห็น TikTok เขาชอบมากให้พวกเราได้ขายของ ทุกคนต้องรีบซื้อขอบคุณ TikTok เดี๋ยวค่อยดูนะพันห้าเลยเดี๋ยวต้องพันหกต้องพันหกแน่นอนแล้วเพราะว่าเราขายของดีขายของถูก TikTok ก็พันหกตาม เดี๋ยวพันเจ็ดมันก็พันเจ็ดตามมันบ้าจี้ ก็ไปถึงสองพันผมก็เก็บเกี่ยวสบายแป๊บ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 สามแสนสี่แสนห้าแสนก็ถึงเวลาซัดก็ต้องซัดเต็ม นะ อันนี้พูดให้ฟังอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปใช้ความอดทนใช้ความจริงใจ เขามีวิญญาณเขามีสมองเขามีโคตร เอ ไอ เลย เพราะฉะนั้นอย่าเล่นกับเขาแบบเฉยเมย อย่าแบบมองเขาเหมือนไม่มีวิญญาณ อยากทำอะไรก็ทำกินข้าวคุยกับเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวไงคุยนอกเขาไม่ชอบ ยังไงก็ไม่มีวันเจริญ ถ้าทำแบบนั้นนะฮะขายคือขายคุยคือคุยอ่ะมาถึงเรื่องสิ่งแรกที่เราอยากจะ inform Best Arrival นะครับ เขาบอกไปแล้วพูดสั้นๆ ไปหาเงินมาให้ทุกคนละ จะได้ค่าแต่งหน้าทำผมคืน Best Arrival ไม่ได้ประกวดความสวย ประกวดความครีเอทีฟ และความตั้งใจ และประกวดหาจุดเกิด หรือเป็นโซเชียลไวรัลในวันนั้น ประกาศผลทันทีที่เข้า สาม รางวัลรางวัลละ หนึ่งแสน บาทรวมแล้ว สามแสน บาทได้ทันทีวันที่ ยี่สิบสาม แจกเลย แจกเลยทันที เพราะฉะนั้นเอาเงินล่อแล้วนะ ล่อเต็มความสามารถละ เพราะฉะนั้นคุณต้องไปคิด ไม่ใช่มาใหญ่อย่างเดียว คุณต้องคิดด้วยว่า มันจะสอดคล้องอะไรกับปัจจุบัน มันจะทำอะไรให้กับทุกคนตื่นเต้น มันจะทำอะไรให้ทุกคนพูดถึงเรา และสื่อต้องพุ่งเข้าหาเรา นะฮะ อันนี้สำคัญมากนะครับ อ่ะ นั่นคืออีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นสั้นๆ วันที่ ยี่สิบสาม นะฮะ สิบเก้าโมง สิบโมงมาถึงบ่าย บ่ายไม่เกินบ่ายโมงรู้ผลเลย ประกาศผลแจกเงินเลยทันที อีเวนต์ต่อไปที่สำคัญมา Star is Born Award ในปีนี้นะครับ เรามีทีมช่วย survey ด้วย เราต้องการสองคน สองคนนี้เดี๋ยวเราจะมี mechanic ในการหาให้จาก เจ็ดสิบเจ็ด คน การันตีได้เป็นนักแสดงทันที ร่วมแสดงซีรีส์เรื่องเดียวกับที่พี่อิงฟ้าเล่น แล้วไม่ใช่เล่นเป็นตัวประกอบ เล่นเป็นหนึ่งในตัวหลักที่เราจะเริ่มถ่ายทำประมาณเดือนมีนาคม น่าจะเสร็จ แล้วเราจะรีบถ่ายทำตามหลังให้ เพราะฉะนั้นสองคนนี้จะเป็นสองคนที่มีคุณค่า มีความหมาย มีโอกาส มีคนดัง มีคนเขียนบทดีนะครับ production ดี ทุกอย่างดี มีโอกาสที่สุด แค่สองคนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้นะครับว่าการที่จะเป็นนักแสดงที่ดี การที่จะมีบุคลิกที่ดีที่คนดูชอบน่าจะเป็นแบบไหน คนดูไม่ชอบความโหดจนเกินไป คนดูไม่ชอบอะไรที่เยอะจนเกินเหตุ คนดูชอบคนเสิร์ฟ นะฮะ คุณต้องเสิร์ฟเป็น และอารมณ์จะต้อง stable นะครับ ไม่เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับ ไม่ดูแปลก และการเสิร์ฟเนี่ยจะต้องแบบ ตั้งใจประดิษฐ์มันได้ แต่คนดูไม่รู้ ดูมันเรียวเรียว แต่จะถามว่าเบื้องหลังแห่งความเรียวอ่ะ มันไม่ได้เรียวร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก มันต้องมีการจัดแต่ง เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ ถ้าคุณไม่รู้คุณก็ไปดูรุ่นพี่ นะครับ หลายๆคนไปดูพี่ฟ้าก็ได้ ให้ได้เสี้ยวหนึ่งก็ยังดี ในความที่แบบทำออกมาให้มันเรียวให้ได้อะนะ ทั้งๆที่เอาจริงๆ เขาก็ต้องทำกันบ้านทุกคืน ว่าพรุ่งนี้จะเล่นอะไรกันอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะ ถ้า มันไม่กลมกล่อมออกมาเนี่ย มันเป็นนักแสดง มันเป็นสตาร์ไม่ได้ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณจะได้รางวัลนี้ และได้ลงทำงานจริง มิใช่ตัวประกอบ และเรามีแผนงานให้คุณเติบโตแบบชัดเจน อันนี้คือเราขอแค่สองคนที่เห็นผลทันทีขณะเก็บตัวนะฮะ อาจรู้ผลบนเวทีการประกาศผลแน่นอนนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตชัดเจนมาก อ่ะ ต่อไปเอาแบบสั้นๆ ลูกทุ่งก็คงเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆปี ถ้าใครไม่รู้ว่าเป็นไงก็กลับไปดูปีพี่ฟ้าก็ได้นะครับ เราจะคัดเหลือสามคนสุดท้ายแล้วเปิดมินิคอนเสิร์ตให้ในวันหลังที่เราประกวด National Costume เราจะเบรกสักครู่หนึ่งใหญ่ๆ และจะเป็นคอนเสิร์ตของพวกคุณนะฮะ สามคนสุดท้ายนะครับ ที่เราเอาลูกทุ่งมาเกี่ยวข้องเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะปั้นนักร้องหรอก นี่ก็พูดกันตรงๆนะครับ เพียงแค่ว่ามันเป็น mechanic อย่างหนึ่งที่เราจะทำให้ป่าล้อมเมือง จะทำให้คนปกติเนี่ยได้หันมาดูนางงามมากขึ้น ได้หันมาดูเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างคนเจนหรือคนที่มีรสนิยมที่เขาอาจจะแบบไม่ได้ชอบฟังเสียงตะโกนคุณไม่ได้ชอบดูนางงามแต่คุณป้าคุณอาคุณลุงนะฮะคุณยายเขาชอบเพลงลูกทุ่งเขาชอบพุ่มพวงเขาชอบแบบสุนารีเขาชอบอะไรเงี้ยเขาได้ยินเสียงเพลงที่เขาคุ้นเขาก็ได้มาดูพวกคุณด้วย อันนี้ถือว่าเป็น mechanic เพิ่มมีรางวัลให้ด้วยแล้วประกาศผลผู้ชนะคนเดียวนะครับ จากคอนเสิร์ตสามคนสุดท้ายนะครับอ่ะต่อไปนะครับ อ่าต่อไปเนี่ยนะฮะ top สิบ แล้วก็ best seller นะครับ อันนี้ เป็นรางวัลประจำปีที่เราเก็บตัวออนไลน์กันอยู่ ปีที่แล้วเราไปประเทศไหนนะ ไต้หวันก่อนหน้านี้ไปเวียดนาม ปีนี้นะครับเรา เริ่มต้นตั้งวินาทีนี้เป็นต้นไป จนถึงเที่ยงจนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเท่านั้น นะครับเราจะหาคนสิบคนแรกนะครับที่ได้ยอดหนึ่งล้านนะครับได้ยอดหนึ่งล้านบาทจากการขายงานหินนะครับผมบอกเลยถ้าจะจ้างผมไปช่วยขายก็ได้นะวันเดียวผมทำให้นะฮะแต่ค่าจ้างต้องล้านหนึ่งนะฮะโอเคสิบคนเท่านั้นที่จะได้เดินทางไปเกาหลีกับผมแล้วก็กับทีมงานนะครับสี่วันสามคืนเราจะเดินทางกันวันที่สิบถึงสิบสาม February นะฮะสิบถึงสิบสาม February เราต้องรีบกลับนะฮะเพราะว่าเราจะมีอีเวนต์วันเกิดพี่ฟ้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ไปใช้ประสบการณ์คนที่ได้ไปอยู่ในต่างประเทศด้วยกันส่วนมากมักมีแสงมากกว่าปกตินะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝ่าฟันตะเกียกตะกายขึ้นมาเป็นสิบคนสุดท้ายซึ่งจะได้เดินทางไปกับผมนะครับและก็หลายๆคนที่มีบทบาทหรือมีความสำคัญนะครับในการให้คะแนนพวกคุณแล้วก็ทำให้พวกคุณนั้นได้อยู่ใกล้ชิดสามารถถ่ายทอดหรือสอบถามหรือเรียนรู้หรือแก้ไขพัฒนาตนเองได้ทันก่อนจะเข้ากองจริงในวันที่ยี่สิบสามแค่ล้านเดียวแต่ปีนี้อันไหนมีใครคิดว่าตัวเองอยากไปมั่งยกมือขึ้นโอ้ก็อยากกันหมดนะฮะเอางี้ดีกว่าประเมินตัวเองแบบไม่ต้องอายฟ้าอายดินนะฮะประเมินตัวเองแบบไม่ได้ต้องอายฟ้าอายดินใครคิดว่าฉันต้องถึงหนึ่งล้านแน่ยกมือโอ้โหไปเอาล่ะถ่ายภาพไปนะภาพมุมสูงเก็บไว้จะคอยประจานแต่ปีนี้ยังไม่พอครับเดี๋ยวก็จะหาว่าแหมทำงานเอาแต่นางงามปีนี้เป็นกรณีพิเศษครับถ้าน้องคนไหนจากหนึ่งล้านเพิ่มอีกแปดแสนเป็นหนึ่งล้านแปดแสนคุณจะได้ พี ดี ไปด้วยอีกหนึ่งคนหรือผู้ช่วย พี ดี หรือหลังบ้านของคุณอีกหนึ่งคนเป็นสองคนนะฮะผมเพราะฉะนั้นนะฮะ พี ดี ทุกคนเตรียมซื้อของฮะนะฮะ พี ดี ทุกคนเตรียมซื้อของนะฮะไม่ว่าจะเป็น พี ดี จังหวัดไหนก็แล้วแต่สามารถเอาคนอื่นมาช่วยไลฟ์ได้แต่ต้องมีคุณอยู่ด้วยเสมอเช่นเอา พี ดี มาช่วยไลฟ์เอาเพื่อนมาเต้นแรงเต้นกาเอาเพื่อนที่สนิทมาช่วยแต่ยกเว้นห้ามติดต่อรุ่นพี่มิสแกรนด์ใดๆไปเกี่ยวข้องที่เขามีตำแหน่งกันอยู่แล้วนะครับมันจะได้เสียไม่เหมือนกันนะครับแต่คุณต้องเป็น main หลักอยู่ทุกครั้งที่มีการไลฟ์นะครับเพราะฉะนั้นคุณทำได้หมดถ้าคุณได้หนึ่งล้านก็เห็นแก่ตัวไปนิดนึงเอาเฉพาะตัวเองรอดแต่ถ้าคุณได้ล้านแปดก็ถือว่าเป็นการทดแทนบุญคุณ พี ดี กันไปนะฮะแต่ถ้า พี ดี ไม่ว่างก็เป็นผู้ช่วยทีมอะไรก็ได้ใครก็ได้หนึ่งคนนะครับจะได้ไปด้วยกันในครั้งนี้นะครับนี่คือความคืบหน้าทั้งหมดนะครับที่อยากจะให้น้องออนเกมซะนะครับเพราะว่ามิสแกรนด์ของเราผ่านพ้นมารวดเร็วมากปีนี้ปีที่สิบสามแล้วไหนถามในที่นี้หน่อยสิพี่ปาเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีอะไร อ่ะลุกขึ้นใครลุกขึ้นยืนตอบ จริงเหรอเนี่ยอย่าเพิ่งยืนจริงเหรอน้องๆพี่ปาเขาแก่ขนาดนั้นเลยเหรออ่ะเดี๋ยวในนี้ผู้เข้าประกวดเดี๋ยวก่อนนี่ unbelievable มากนะผู้เข้าประกวดทุกคนพี่ปาปรพัฒสอนไม่รู้ว่าชื่อใหม่ชื่ออะไรก็ไม่รู้เรียกติดพี่ปลาเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีอะไรเออมันก็ยังพอฟื้นคืนชีพบ้างวะไม่ใช่โบกันซะหมดนี่คือผู้ชนะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันสิบสี่ คนที่สองของประเทศไทยปรบมือให้เธอนิดนึงเห็นไหมผ่านมากี่ปีผ่านมาสิบเอ็ดปีเรียบร้อยยังคงบุคลิกลักษณะนะครับผมว่านะผมถ้าไม่บอกอายุอ่ะยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดก็ยังประกวดได้บอกว่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนกลับทุกคนก่อนที่เราจะไปนัดต่อไปเปิดโต๊ะตัวนี้ให้พี่ปานะฮะไม่ใช่ว่าอยากจะสนับสนุนเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากมาช่วยงานกันด้วยนะครับแต่อยากสนับสนุนมิสแกรนด์ทุกคนที่ตั้งใจทำมาหากินและเรียนรู้ในการเติบโตเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับว่า Miss Grand Thailand ไม่ว่าปีไหนไม่ว่าผู้เข้าประกวดจังหวัดอะไรหรือ Road to ในปีหน้าปีไหนก็แล้วแต่เรายอมรับแล้วก็เราอยากสนับสนุนให้เรียนที่ The Posture Postura แล้วเหรอเธอเปลี่ยนอีกแล้วเหรอเธอเปลี่ยนอีกแล้ว Postura Postura โอ้โหยากนิดนึงนะฮะเอาง่ายๆสถาบันของพี่ปลาตอนนี้พี่ปลาทำคนเดียวกับทีมงานนะฮะไม่มีที่ไหนๆอีกแล้ว original ของแท้นางงามตัวจริงทั้งคอนเซปต์การเดิน personality mindset และได้เป็นมิสแกรนด์มาแล้วจริงๆต้องเรียนกับครูปลาเท่านั้น แปดพัน เท่าไหร่เออทุกคนเดี๋ยวไปเช็คอินซะให้เรียบร้อยคะแนนจะขึ้นพรวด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 เลยเพราะว่าอยากล้าง mindset ทุกคนนะครับวันนี้ทุกคนหลายคนผมชอบมากกว่าที่ผมเห็นภาพเพราะว่าเราเห็นกันไม่ครบหลายคนที่เคยเห็นภาพก็เห็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะมีคนที่เพิ่มเติมขึ้นมาว่าเอ้ยน่าสนใจขึ้นน่าสนใจขึ้นแต่ตอนนี้มันยังมาล็อกมาแลกอยู่นะครับหมายความว่ามันยังไม่ถูกการยื้อยุดฉุดกระชากในการทำงานด้วยกันแล้วมันจะเปลี่ยนมิสแกรนด์เป็นธรรมชาติมากมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆสองวันนะฮะหลายๆคนก็มาโดดเลยบางคนก็โดดเอาวันเกือบสุดท้ายแต่ก็อาจจะทันบ้างไม่ทันบ้างเพราะฉะนั้นทุกคนอย่ารู้สึกได้ว่ามงแน่ๆเลยต้องลงคนนั้นลงคนนี้ลงคนนี้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีใครไปสู้เขาได้หรอกอย่าดูถูกตัวเองถ้าคุณสู้เขาไม่ได้ปล่อยให้เขามงแต่คุณลองก็ยังดี ต้องคิดอย่างนี้ แต่ถ้าคุณคิดว่าเขามงแล้วคุณไม่ทำอะไรเลย ก็ช่วยไม่ได้ เสียเวลาทำไมนะฮะ ตั้งประมาณสองเดือนที่มาอยู่แบบนี้แล้วจังหวัดอีกกี่วันที่คุณต้องไปต่อสู้กับชาวบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาดนะครับ จากนี้เป็นต้นไปศัลยกรรมไม่ต้องทำแล้วนะครับ พอแล้วแน่นแล้วนะครับ รอให้มันลดบวมอย่างเดียวพอ อย่าไปเติมอีกนะ เพราะว่าเมื่อมันจะเข้ากองแล้ว ไม่อยากพาไปซับน้ำเหลือง บางคนเติมหน้าอกแล้วก็ต้องพาไปดูดน้ำเหลืองออก อุ้ยเจอทุกปี เพราะฉะนั้นพอแล้ว นึกคอนเซปต์ นึกความมั่นใจนะฮะ นึกความเป็นตัวตนของตนเอง แล้วก็จงบอกกับตัวเองว่าเรามีความรู้มีความสามารถ เรามีความสวยมีความพร้อมไม่แพ้คนอื่น เชื่อเถอะ ไม่ต้องไม่แพ้คนอื่น ดาวมันจะเกิดเมื่อเราเริ่มเก็บนะครับ แต่ถ้าตอนนี้ที่เราเห็นดาวมันเกิดแล้ว มันอาจจะไปไม่ถึงปลายทางก็ได้ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่พวกคุณจะยอมหลีกให้เขาไหม ถ้าหลีกก็ถือว่าเป็นโชคของดาวที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ ปราศจากอุปสรรค แต่ถ้าคุณเป็นอุปสรรค คุณอาจจะเป็นดวงดาวแทนพวกเขาก็ได้ ให้กำลังใจทุกๆคนนะครับ มิสแกรนด์อยู่กับโซเชียลนะ ทุกแพลตฟอร์มย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่มีใครดังได้เพราะไม่มีโซเชียล ต้องมีโซเชียล และที่สำคัญที่สุดต้องประสบความสำเร็จในการเล่นกับโซเชียล ให้เป็นประโยชน์และทำให้คุณโด่งดัง โอเคนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านโชคดีนะครับ
ขอบคุณคุณณวัฒน์ด้วยนะครับยังขอเรียนเชิญคุณณวัฒน์ยังอยู่กับเราต่อด้านบนเวทีครับลำดับต่อไปขอเชิญอิงฟ้าครับขอเชิญน้องบิวตี้นะครับพร้อมด้วยผู้เข้าประกวดของเราทุกท่านด้านบนเวทีเพื่อร่วมบันทึกภาพพร้อมกันครับเรียนเชิญครับและนอกเหนือจากนี้ครับขอเรียนเชิญน้องๆทีม Miss Grand Thailand สองพัน